สายชั้นอนุบาลนะครับ อันนี้จะเป็น
อ่าหนูเดินมาเลยค่ะทำความเคารพลูก
อนุบาล
อ๋อนี่ก็ตึงใช่ไหม
อนุบาลไหนนะลูก
อ่าไม่เป็นไรอนุบาลคานเข่ามาเลยก็ได้ลูกครูอนุโลมให้นะคะ
อนุบาลสองหรืออนุบาลสาม สองใช่ไหม
น้องๆอนุบาล
สองหรือสาม
เดินมาลูกเดินมาหาคุณครูอ้วนเลยคุณครูคนสุดท้ายเลยลูกเดินมาเออเดินเข่ามา
ไม่รู้
ลดเสียงลงอีกนิดนึงนะคะลดเสียงลงอีกนิดนึง
ลดเสียงดนตรีลงนิดนึงนะว่า อ่านักเรียนอยู่ในความสงบลงอ่าเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวจะได้ขึ้นแล้วนะ อนุบาลขึ้นแล้วนะครับต่อไปปหนึ่งนะครับเตรียมตัวนะ
ค่ะขอบคุณคุณครูดำรงมากเลยค่ะคุณครูดำรงพร้อมหักคะแนนเสมอใช่ไหมคะถ้าเสียงดัง
ครับจะหักทั้งหมดเลย หักจนไม่เหลือเยื่อใย
สายชั้นอนุบาลสองนะครับตอนนี้ ขึ้นไหว้ครู
อ่ะปหนึ่งปหนึ่ง
น้องๆอนุบาลน่ารักมากเลยเดินเข่ามา อ่าทำเป็นด้วยนะคะเราก็ต้องฝึกตั้งแต่เด็กเล็กๆอย่างนี้เลยนะคะโรงเรียนของไทยของเรานะคะ เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพนะคะ ฝึกฝนทั้งวิชาการแล้วก็วิชาชีพรวมทั้งมารยาทนะคะ
ร้อน
อ่ะสิบครบสิบสองคนแล้วนะคะที่เหลือต่อแถวเราสิบสองคนค่ะเอามาลงมือ กราบลงหนึ่งครั้งให้แบมือ ส่งดอกไม้ให้คุณครู อ่า พนมมือกราบลงอีกหนึ่งครั้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เก่งมากเลย ชุดต่อไปอีกสิบสองคนค่ะน้องๆอนุบาลกลับเข้าเรียนได้เลยค่ะ พี่ๆรอรับน้องด้วยนะคะรอรับน้องให้น้องตั้งแถวอย่างเป็นระเบียบไปจนถึงบันไดเลยนะคะพาน้องเดินไปตรงนู้นเลยเดี๋ยวน้องจะเดินไปก่อนหนูควบคุมเด็กๆดีๆนะคะ อ่านักเรียนขึ้นมาเลยกราบพระก่อน
หนูเดินจับน้องเลยลูก
ขอ
หนูเดินจับน้องเลย
พี่ๆสื่อมวลชนนะคะช่วยดูแลน้องๆด้วย กราบพระหนึ่งครั้งแล้วก็ เดินเข่ามานะคะ เอาไหว้พระก่อนลูก น่ารักที่สุดเลยนะคะชุดนักเรียนก็สวยใหม่สะอาด